ฉันจะเล่น support
ไม่จำเป็นต้องกังวล ตานี้มีผมเป็น carry ทั้งคน
แม่สุ่มได้ skin หน่อยก็เล่นใหญ่ละ
สวัสดีนะ สวัสดี เราเหมียวซิ่งใน skin เด็กเล่นว่าวยูฮู และก็สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวซิ่ง โอ้โห เสียงดูเหมือนไม่เต็มใจเย่กันเลยว่ะ ตอนนี้ช่องเราก็มีคนติดตามตั้ง ยี่สิบแปด คนแล้วนะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามของทุกคนนะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่แล้วดูคลิปเราถูกจริตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆไปเลยจ้า โมมาประมาณ สี่สิบ วิและเข้าเกมเลยละกัน
คนอื่นเขาปิดคลิปหนีไปแล้วจ้าละ
เรานี่นะเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักแท้ๆทำไมถึงขั้นต้องมาลงสนามรบร่วมกับผู้อื่นเนี่ย โอ้โหสยองมากเลยไอเสี่ยเวทดีนะที่ skill ติดตัวเราเปิดการมองเห็นคนที่อยู่ในพุ่มเนี้ยประเด็นคือทุกคนเห็นสิ่งที่เขาทำกับเราไหมนั่นแหละมันใช้ความได้เปรียบตอนต้นเกมกัก creep ไม่ให้เราตีเราจะได้เงินน้อยๆไงเนี่ยโอ้ยต้นเกมบอส map พอไหมล่ะโอ้ยโอ้โหซอยเข้าไปซอย คนดูอย่าเพิ่งกำหมัดนะเดี๋ยวเธอไอเสี่ยเวทหนูมี black นะนั่นน่ะเงินตามก็จริงแต่แกจะสู้การรุมได้หรอออกมาเลยพี่ลิงลพบุรีฆ่ามันได้ให้กล้วยหนึ่งลูกเหลือแค่ครึ่งลูกพอตอนนี้เราก็ยืนเล่นกับพี่สุทธินะครับพี่สุทธิเป็นสุดยอดนักขี่มังกรเมื่อไหร่ที่เขาขี่มังกรเขาก็จะขี่มังกรแล้วก็ทำให้เขาได้เปรียบคนอื่น
คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิม
โอ้โอดูเหมือนพี่สุทธิจะไม่รอดแล้วนะจ๊ะแล้วลายต่อไปก็คือฉันนี่ไงมาซีฉันมีอันตินะ
ยามลมโชยมา
พระวิจังหวะนี้รู้สึกถึงการโดนลุมบุฟเฟ่ตีนจากพี่หมูสเต๊ะและเสี่ยเวทก็ไม่รอดไปจ้าให้แบทแมนหรือน้องการเก็บงานไปครับจังหวะนี้แหละที่เหมียวซิ่งจะแก้แค้นพี่สุทธิไปยืนรับ damage ให้หน่อยนะ โอ้ไม่ใช่แทงเว้ยไอเด็กเวนมาแล้วครับพี่ๆผมมาช่วยพี่ๆแล้วครับจังหวะนี้กิ้ง skill สองพุ่งหน้าเข้าไปวงไฟแต่ไม่เป็นไรมี flicker เห็นความระเบิดระเบ้อนั่นไหมล่ะครับทุกคนแม่สีเหี่ยวก็ห้ามรอด fight นี้กำไรเนาะเนาะตอนนี้ขึ้นดาบฟ้าชิ้นที่สามเพราะโดนโถมบ่อยนะยืนกับพี่บริสุทธิ์แทงของทีมก็ไม่ต้องกลัวอะไรเสี่ยเวทมาพี่บริสุทธิ์ก็รับ damage ไปเต็มๆเราก็บวกกับเสี่ยเวทได้เลยจ้ากูไม่ใช่แทงโว้ยมาคราวนี้ผมจะโม้ข้อดีของผมให้ฟังน้องเหมียวซิ่งเนี่ยจุดเด่นหลักๆเลยก็คือเป็น carry ที่พิ้วลวงยากใช้ได้น้องมี skill สองกลิ้งหนีมี skill ติดตัวเปิดตาศัตรูที่ล่องหนหรือแอบพุ่มในระยะ ทุกๆหกวิ ซึ่งเสริมทักษะการระวังตัวของหนูเป็นอย่างมาก แถมต้นเกมถึงกลางเกมก็เป็นตัวที่ skill แรงมาก ปาหนึ่งไปตีครบ stack เลือดศัตรูแทบจะครึ่งหลอดเลยนะ และอีกอย่างน้องสามารถใช้ skill หนึ่งใส่ป้อมได้ด้วย ส่งผลให้เป็นตัวที่ดันป้อมเร็วโคตรๆก็เก็บ kill พี่มูลาดไปอย่างสวยๆ และก็ตายเองเลยครับ ส่วนข้อเสียของน้องคือเป็นตัวที่บางมาก แถมระยะการโจมตีค่อนข้างสั้นกว่า carry ตัวอื่นๆ ซึ่งไม่รู้ว่าข้อเนี้ยคิดไปเองหรือเปล่า นั่นทำให้ต้องพึ่งเพื่อนในจังหวะที่ต้องการจ่าย damage อย่างเต็มที่ เล่นเองคนเดียวจะค่อนข้างลำบาก และ late game จะตีแทงเข้ายากกว่าเดิม ความ Impact ใน teamfight จะสู้ตัวละคร carry อื่นๆค่อนข้างยาก นั่นทำให้น้องเป็นตัวละครที่ต้องเดินเกมไวๆจบเกมก่อนถึง late ที่เราพูดพูดไปนี่มันเป็นความเห็นส่วนตัวนะ ใครที่รู้สึกว่ามันขัดแย้งหรือว่าผิดพลาดหรือว่าข้อมูลมันไม่ตรงตรงไหนก็สามารถพิมพ์เม้นต์มาแก้ได้นะ น้อมรับทุกความเห็นต่าง โอ้โห จังหวะเมื่อกี้พี่แบทแมนโคตรเท่เลยเข้าไปลัดดักอย่างสวยๆ ไอ้เรามันก็จะน้อยหน้าได้ไงเนี่ยก็เข้าไป เปิดมาก็ skill ใส่ creep เลยกู พี่กะลำปีซอยค่อยแน่ไอพี่หมูเตะมันเอาแล้วเออพี่กะลำปีลูกเตะพิฆาตขอบคุณมากครับ แล้วต่อด้วยไอเสี่ยเวทคนหล่อมองใน minimap พี่กะลำปีคนสวยเขาจะเปิดแล้ววะ
พี่กระหล่ำปีโดนฆ่าอย่างนี้มีเหรอ พี่เหล่าผองเพื่อนหมาแมวใจยอมรีบเปิด skill ulti ไปไม่กูโอ้ยกลัวก็ได้กลัวก็ได้ คุณแม่สีเหี่ยวเล่นแรงเวอร์เสี่ยเวทตามมาพี่ลิงลพบุรีช่วยน้องด้วย ฮึดีมาก เอากล้วยไปเลยทั้งต้น ช็อตดันป้อมอย่างนี้น้องเหมียวซิ่งจะไปพลาดได้ยังไงพี่กระหล่ำปีไม่เห็นชวนน้องเลยนี่แน่ โอ้โห จังหวะนี้มันยกพรรคพวกของมันมาพี่กระหล่ำปีเราต้องถอยทัพนะครับผมจะ flicker นี่ เออพลาดหลายก็ตายซะ โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ไป flick ติดหินได้ไงอะทุกคน หรือว่าเบื้องหลังจะเป็น บิยอนเซ่
น้องเหมียวซิ่งเดินตามพี่เคนไปจังหวะนี้โดนลุมกระทืบคงต้องเมียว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 โอ้โห ป้าไอริไร่โหดโหลโหลลิงลพบุรีหรอจัดการมันให้ทีสิ เออ จังหวะนี้ทีมฝั่งตรงข้ามหวังจะจบบ้านมันซอย creep รัวๆเลยเอาไอเสี่ยเวทก่อนเลยครับทุกคนนี่ทำดีมาถึงแม้ว่าจะเสียตัวของพี่ยีนาไปแต่พี่ยีนาฟื้นมาได้แล้วก็ขีดอีกรอบ
และนี่คือช็อตที่น่าจับตามองของแม่สีเหี่ยวผู้จะปิดจบเกมจบสงครามนี้ เธอจะเอาชนะป้อมอันใหญ่หลวงได้หรือไม่ creep จะตีตายหรือเปล่าต้องมาดูกัน ด้วยมืออันน้อยๆแต่พลังเวทอันรุนแรงของเธอก็ยังไม่สามารถจบปิดป้อมได้ครับ ให้หญิงงามมาตีป้อมเล็บกูพังหมดค่ะกูไปทำเล็บใหม่ก่อนเนาะ ทายสิใครเอ่ย ถึงสถานการณ์ตอนนี้จะย่ำแย่แต่คุณดูสิยีน่าใกล้จะจบบ้านได้แล้ว วีรสตรีของเรากูมากันซีจะจ้าอีเดอไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอดูสิตอนนี้มีพี่ลิงกลับมาเติมเต็มพลังงานชีวิตส่วนที่ขาดหายไปแล้วครับจะพุ่งไปเก็บ triple kill แบบสวยๆนี่นะเจอกันซะ จะมาเอาบ้านฉันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นกลิ้ง skill สองลบไปก่อนที่ว่าจะใช้เกาะเกิดฝืนความตายมาได้แล้วกลิ้ง skill สองอีกทีปล่อย ulti ไปแล้ว flick หนีนี่นะฉันไม่ได้ง่ายได้ไอริมาด้วยโอ้ยอย่าเพิ่งจบบ้านหมัดพิฆาตลาบูบูของแม่ อาก็ เอ็ม วี พี ทีมแพ้ไปแบบเสียวๆ ถึงแม้เกมเราจะไม่สวยแต่ skin สวยก็พอแล้วป่ะ เฮ้ย แล้วหนูไปค้างอะไรบนอากาศตรงนั้นล่ะลูก ลงมาสิโอ้ยลีก่อน ที่สุดของความคาวาอี้
เอาล่ะครับ คลิปก็จบกันไปแล้วชอบกดไลค์ใช่กดแชร์มีอะไรอยากบอกกดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ